สายดินหรือว่าสาย ground สามารถป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วหรือไฟดูดได้ แต่สำหรับบ้านเก่าหรือบ้านที่ยังไม่มีการติดตั้งสายดิน จะทำอย่างไรให้เกิดความปลอดภัยในการใช้งานเพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วหรือไฟดูดได้ มาชมคลิปนี้เลยครับผม สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ในการเปลี่ยนเบรกเกอร์ในตู้คอนซูมเมอร์นะครับ ที่เราทราบกันดีนะครับว่าระบบไฟฟ้าในบ้านเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ สายดินโดยเฉพาะสายดินนะครับถ้าบ้านที่มีสายดินเนี่ยก็จะทำให้ใช้กระแสไฟฟ้าหรือเกิดความปลอดภัยในการใช้งานกระแสไฟฟ้าในบ้านมากยิ่งขึ้นนะครับช่วยป้องกันอันตรายที่เกิดจากไฟรั่วหรือไฟดูดได้แต่สำหรับบ้านที่เป็นบ้านรุ่นเก่าอยู่หรือยังไม่มีการติดตั้งระบบสายดินเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเสี่ยงนะครับบ้านหลังนี้ไม่มีการติดตั้งระบบสายดินนะครับซึ่งถ้าหากต้องการให้เกิดความปลอดภัยจะต้องติดตั้งสายดินหรือว่าต้องเดินระบบสายไฟใหม่ทั้งบ้านนะครับแต่สำหรับท่านที่ยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่สะดวกในการ จะติดตั้งระบบไฟฟ้าใหม่ทั้งหลังเนี่ยตรงนี้เราสามารถมีวิธีแก้ไขนะครับโดยการติดตั้งเบรกเกอร์ชนิด RCBO หรือว่าเบรกเกอร์กันดูดเข้าไปนะครับมันก็จะช่วยป้องกันอันตรายที่เกิดจากไฟรั่วหรือไฟดูดได้เช่นกันก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเปลี่ยนด้านบนเลยนะครับตู้คอนซูมเมอร์จะอยู่ด้านบนครับผมตอนนี้เราอยู่ชั้นบนนะครับชั้น2ของบ้านนะก็ ตรงนี้จะเป็นจุดติดตั้งตู้คอนซูมเมอร์นะครับเป็นสายเมนเข้าตรงนี้นั่นเองสำหรับตู้คอนซูมเมอร์รุ่นนี้นะครับเป็นของยี่ห้อตราช้างนะครับผมเนี่ย เมนเบรกเกอร์ตรงนี้ขนาด 63 แอมป์นะครับโดยปกติแล้วเมนเบรกเกอร์เนี่ยถ้าเป็นมิเตอร์ไฟฟ้า 15/4 15 แอมป์เนี่ย ตามมาตรฐานจะกำหนดให้ใช้ 30-50 แอมป์นะครับ ตรงนี้ก็พิกัดสูงถ้าตามมาตรฐานต้อง 50 นะครับผมเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับ 1 2 3 4 5 6 มี 6 ตัวนี่ ต่อใช้งานครบทุกตัวเลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้ถ้าสังเกตนะครับเมนเบรกเกอร์เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ จะเป็นเมนเบรกเกอร์แบบธรรมดานะครับซึ่งหน้าที่การทำงานก็คือว่าเวลาที่ไฟช็อตหรือเรียกว่าไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะตัดหรือไม่ การใช้งานเกินกำลังนะครับอย่างเช่นเบรกเกอร์มัน 63 แอมป์พิกัดตรงนี้นะ 63 แอมป์ ถ้าหากเราใช้กระแสไฟฟ้าเกิน 63 แอมป์เนี่ยเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานเช่นกันแต่ในกรณีที่เกิดไฟดูดไฟรั่วเนี่ยเบรกเกอร์ตัวนี้จะไม่ตัดการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเปลี่ยนเบรกเกอร์ใหม่นะครับเมนเบรกเกอร์เนี่ยจะเป็น เบรกเกอร์ RCBO นะครับเบรกเกอร์ RCBO ก็คือว่าที่เรารู้จักกันเนี่ย มันก็จะเป็นเบรกเกอร์กันดูดนั่นเองนะครับกันไฟดูดไฟรั่ว นี่ ตรงนี้ก็ได้ซื้อมาใหม่แล้วนะครับเป็นยี่ห้อตราช้างเหมือนกัน สังเกตง่ายๆนะครับเบรกเกอร์ RCBO หรือว่ากันดูดเนี่ย มันจะมีปุ่ม test นะครับนี่อย่างรุ่นนี้ก็เป็นปุ่ม test สีเหลืองเนี่ยนะครับ นะ ลักษณะแบบนี้แต่เมนเบรกเกอร์แบบธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีปุ่มสีเหลืองแบบนี้นะครับ นี่ราคาก็จะถูกกว่าแต่ตัวนี้ก็จะแพงกว่านั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำการเปลี่ยนเลยครับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเปลี่ยนหรือว่ายังไม่ถนัดไม่ชำนาญเนี่ย ก็ควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับถ้าจะเปลี่ยนเองเนี่ยแต่ว่า ดูคลิปนี้เป็นแนวทางเบื้องต้นในการเปลี่ยนก่อนก็ได้นะครับจะต้องตัดกระแสไฟฟ้าในบ้านก่อนนะครับผมนี่ เบรกเกอร์ลูกย่อยเนี่ยเอาลงให้หมดเลยนะครับนี่ นะครับลงทุกตัวเลย แล้วก็เบรกเกอร์ main ด้วยนะครับ เอาเบรกเกอร์ main ลงแล้วนะครับก็ขันสกรู ฝาครอบตู้ออกเลย ครับผมเมื่อ เราถอดฝาครอบออกแล้วนะครับภายในก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็เบรกเกอร์ของยี่ห้อตราช้างหรือว่าตู้คอนซูมเมอร์ตราช้างเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เบรกเกอร์จะเป็นแบบ plug on นะครับระบบ plug on ก็คือแบบนี้นะครับจะเป็นเขี้ยว นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกเท่านั้นเอง สายไฟนะครับ สายไฟจะเข้าด้านล่างนะครับแล้วก็สังเกตนะจะมี น็อตขันสายไฟเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ2เส้นเท่านั้นเองแต่ด้านบนจะไม่มี รูขันน็อตเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่น plug on ก็คือ ด้านในนะครับเขาจะออกแบบมา เป็น busbar นะครับก็จะเป็นตัว busbar รับไฟจ่ายให้กับเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวในนี้นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะนี่นะครับ ตรงนี้เป็นสาย main ที่ต่อเข้าเมนเบรกเกอร์นะครับด้านขวาตรงนี้จะเป็นสายลายสายลายคือสายที่มีไฟนะครับนี่แต่ดูนะครับ สังเกตนะครับ ไขควงเนี่ย นะครับไฟจะติดนะครับตรงนี้คือสายลายส่วนตรงนี้ไม่มีไฟนะครับ นี่ก็คือสาย neutral นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับสาย neutral เนี่ย มันก็จะต่อเข้ากับบาร์ neutral ตรงนี้เลยนะครับนี่นะ เวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยต่อสาย main เข้าตรงนี้ใช่ไหมสายลายเนี่ย แล้วก็ไฟจะผ่านตรงนี้ก็ไปจ่ายให้กับเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับเป็นบาร์ นะครับเป็น busbar นั่นเองตรงนี้นะครับจะรับไฟจ่ายให้เบรกเกอร์ลูกย่อยเราจะทำการถอดสาย neutral ก่อนนะครับผมบางคนถามว่าทำไมถึงต้องถอดสาย neutral ก่อนเพราะว่า สาย neutral เนี่ยบางทีนะครับเขาต่อจำเข้า bar ground หรือว่า bar neutral เนี่ย บางตู้นะครับถ้าถอดสาย neutral ออกก่อนเนี่ย ก็จะเป็นการป้องกัน อันตรายได้ในระดับหนึ่งนะครับนี่ ยกสายขึ้นไปด้านบนเอาให้ห่างจากตัวเราเพื่อป้องกันความผิดพลาดพันเทปพันสายไว้ เพื่อความมั่นใจนะพันไว้ก่อนนะครับป้องกัน ก็ต้องดูนะครับว่าตู้คอนซูเมอร์เนี่ยติดตั้ง อย่างเนี้ยติดตั้งบนชั้นบนเป็นไม้นะครับ ก็ จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าสำหรับที่ติดตั้งในโครงเหล็กหรือว่าบ้านที่เป็นโครงโลหะเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับผม ในการถอดสายลายเนี่ยอันนี้ผมถอดสายลายนะครับอย่าให้สัมผัสกับโครงจุดอื่นๆเด็ดขาดนะครับผม อันนี้คือสายลายเอาออกมาแล้วนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับสายลาย สายมีไฟอันนี้อันตรายนะครับ ก็ต้องพยายามอย่าให้มือไปโดนนะครับแล้วก็ยืนอยู่บนที่แห้งหรือใส่รองเท้า safety ที่เป็นฉนวนไฟฟ้าถ้าจะให้ดีคือใส่ถุงมือด้วยก็จะดีมากนะครับแต่ตรงนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้เตรียมมา นี่พันไว้ก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ นะ ทีนี้นะครับในการเอาเบรกเกอร์ของตาช้างที่เป็น Plug On ออกให้เราดึงด้านบนใช้มือนี่ดึงเลยนะครับ ไปไกลๆหน่อย ใช้มือเนี่ย กดดึงออกมาเลยครับนี่แบบนี้ก็ได้นะครับดูนะ นี่ ก็จะหลุดเลยนะครับ เอาออกง่ายมากเลย ดึงด้านบนลงมานะครับตรงนี้เป็นแค่ตัวล็อกเข้ากับบาร์ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ นี่ ออกมาแล้ว ทีนี้เรามาดูนะครับอันนี้เป็นเบรกเกอร์ main เบรกเกอร์ RCBO มันจะมีตัวหนังสือติดไว้เลยนะสังเกตเนี่ยนะครับ พิกัดกระแสผมเลือก 50 แอมป์ตรงตามมาตรฐานเลยเบรกเกอร์ RCBO เนี่ยคุณสมบัติคือว่าไฟรั่วไฟดูดไฟเกินไฟฟ้าลัดวงจร ตัดเลยนะครับวิธีการใส่ให้ ตรงนี้เป็นฐานมันนะครับ เราจะต้องใส่ตัวนี้ก่อน นี่ตรงนี้จะเป็นบาร์ที่สำหรับใส่ฐานของเบรกเกอร์นะ เราก็ เล็งให้ตรงตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับนี่นะกดนะครับ นี่ ตัวนี้ปกติแล้วถ้าเราใส่เข้าล็อกฐานล่างไปแล้วนะครับมันก็จะอยู่แบบนี้แต่ตัวเมื่อกี้คือว่า น่าจะนานแล้วนะครับตัวนี้มันก็เลยหลวม ถอดตัวบนออกก็เลยหลุดเลยนี่ นะครับ โอเคนะเมื่อ เราใส่ฐานล่างเสร็จแล้วนะครับ ก็ดันเข้าไปนี่นะ เห็นนะครับกดดันเข้าไปเลยนะครับนี่ เท่านี้เองนะครับวิธีการเอาออกก็เหมือนเดิมนะครับใช้มือดึงตัวบนออกมานะครับแล้วก็ดันเข้าไปนะวิธีการใส่เหมือนเดิมปึ๊บ เรียบร้อยนะครับเมื่อเราใส่เมนเบรกเกอร์เข้าไปแล้วก็ เราจะใส่สายลายก่อนเลยนะครับนี่อันนี้คือสายลาย สายลายก็แกะเอา เทปพันสายที่เราพันออก ก็ ที่สำคัญคือต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากเลยนะครับอย่าประมาท ต้องใช้ความระมัดระวังความรอบคอบนะครับไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆในการเนี่ยนะครับทำงานเกี่ยวกับ ระบบ ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะบางทีมันอาจจะเกิดเหตุไม่คาดคิดได้เพราะฉะนั้น ต้องใจเย็นๆในการทำงานนะครับ นี่คือสายลายนะครับ นะ สายลายนะครับไฟติด นี่ไฟติด ก็ เอาสายไฟสอดเข้าตรงใต้เมนเบรกเกอร์เลยนะครับนี่นะ ก็ นี่ เสียบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เสียบเข้าไปสุดแล้วนะครับสังเกตว่ายังเห็นตัวนำอลูมิเนียมอยู่นะครับ ถ้าในลักษณะนี้คือ ควรจะ ปอกสายหรือว่าตัดสายตัวนำเนี่ยให้มันพอดีนะครับอย่าให้เห็นตัวนำทองแดงหรือว่าตัวนำอลูมิเนียมแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องตัดให้มันสั้นกว่านี้ นี่นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม อันนี้ยาวเกินไปนะครับปอกสายยาวเกินไปนะครับ ตัดออกนะ นี่ ก็ เมื่อตัดหรือปอกสายให้พอดีแล้วนะครับ แล้วก็ใส่สายเมนเข้าไปใหม่นะครับ นี่ สังเกตว่าจะไม่เห็นตัวนำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมถึงต้องปอกสายให้พอดี นะครับขันตรงนี้ก่อน ขันให้แน่นเลยนะครับ ก็ สายนิวตันนะครับ อันนี้เป็นสายนิวตัน นะครับก็ ตรงนี้ก็น่าจะยาวเหมือนกันนะครับตัดออกนะครับ นี่ ก็เสียบเข้าไปให้สุดรูนะครับนี่ เสียบเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ สังเกตว่าจะไม่เห็นตัวนำเลยนะครับทีนี้ก็ขันสกรูนะครับ ขันน็อตล็อกเลย สายไฟเนี่ยถ้าเป็นสายอลูมิเนียมมันจะใช้เบอร์ใหญ่มากนะครับตัวนี้น่าจะเป็นสายเบอร์25แต่ถ้าเป็นสายทองแดงเนี่ยมันจะจัดสายในตู้นี้ง่ายมากเพราะว่ามันอ่อนกว่าสายอลูมิเนียมนี่มันแข็งย้ำอีกทีนึงนะครับนี่เรียบร้อย ในการต่อสายเมนเข้าเรียบร้อยนะครับทีนี้เหตุผลที่ บอกว่าทำไมถึงต้องปอกสายให้พอดีไม่เห็นตัวนำก็เพราะว่าบางทีนะครับ ในการติดตั้งตู้คอนซูเมอร์นี่สังเกตนะครับดูตรงนี้ นะครับ อาจจะมีจิ้งจกเข้ามาในตู้ได้นะครับถ้าจิ้งจกเข้ามาเนี่ย ถ้าจิ้งจกมาเดินพาดผ่านตรงนี้นะครับเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราปอกสายไม่ดีเนี่ยหรือว่าปอกสายยาวเกินไปอาจจะทำให้เกิดไฟช็อตหรือว่าลัดวงจรก็อาจจะทำให้เกิดเป็นปัญหาในตู้คอนซูเมอร์ได้นะครับในการใช้กระแสไฟฟ้าในบ้านนี้ ทีนี้ก็ปิดฝาครอบได้เลยครับผม ในการปิดฝาครอบนะครับก็สังเกตด้วย ถ้าเป็นของยี่ห้อตราช้างนะครับมันจะมีสปริงแบบนี้ สปริงตัวนี้นะครับเวลาเราประกอบฝาครอบตัวสปริงเนี่ยจะต้องนะครับสอดเข้าไปในตำแหน่ง ขันน็อตที่ล็อกสายของเบรกเกอร์ลูกย่อยแต่ละตัวและก็เบรกเกอร์ main ด้วยนะครับ ถ้าไม่ตรงตำแหน่งเนี่ยไฟ ตรงนี้จะไม่ติดนะครับเพราะสปริงตัวนี้จะเป็นตัวรับไฟเพื่อจ่ายให้หลอดไฟ LED เป็นไฟโชว์สถานะการทำงานนั่นเอง นะครับนี่นะ จัดตำแหน่งให้ตรงทุกช่องก่อนนะครับนี่ขยับหา นี่ มันก็ไม่ได้ยากนะครับแต่ว่า ก็ แค่เราก็ต้องดูตรงนี้ด้วยเท่านั้นเอง ก็อย่าเพิ่งเอา on เบรกเกอร์นะครับเราประกอบฝาทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อน ขันสกรูล็อก ให้แน่น นี่เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะ on เบรกเกอร์ main นะครับ on เบรกเกอร์ main เลยนะครับขึ้นนี่ เบรกเกอร์ main เนี่ยเราตรงนี้จะเป็นปุ่ม test เราสามารถกดปุ่ม test ได้ถ้ากดปุ่ม test เนี่ย main เบรกเกอร์นี่จะต้องตัดการทำงานนะครับ บ้านของใครนะครับที่เป็นเบรกเกอร์ RCBO ในลักษณะนี้อยู่นะครับควรจะกด test อย่างน้อยๆ6 เดือนนะครับให้กด test ครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ เช็คระบบว่าระบบของเบรกเกอร์เนี่ยยังใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับนี่กดเลย แบบนี้นะครับ นี่เอา main เบรกเกอร์ขึ้นแล้วก็เรากด test นะครับ ถ้าแบบนี้ถือว่านี่นะระบบพร้อมใช้งาน แต่ถ้าใครกดแล้วไม่ตัดหรือไม่เด้งลงอย่างนี้ถือว่าผิดปกตินะครับ ควรจะทำการแก้ไขหรือเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะฉะนั้น ให้กด test ด้วยนี่ มานี้นะครับ ในการ จะ on เบรกเกอร์นะครับเอาเบรกเกอร์ main ขึ้นก่อนนะครับนี่ แล้วตามด้วยเบรกเกอร์ลูกย่อยทีละตัวนะครับอย่าเอาขึ้นพร้อมกันทีเดียวหมดนะ มันอาจจะทำให้เกิดไฟกระชากได้นะครับนี่ on เบรกเกอร์ขึ้นทีละตัวนี่ ไฟดวงที่1ตัวนี้ตัวที่6ติดแล้วนะครับ ตัวที่5นะครับ ตัวที่4นะครับ ตัวที่3ตัวที่2ตัวที่1นะครับไฟติดทุกตัวแล้ว แสดงว่าเราประกอบฝาครอบเนี่ยเอาสปริงตรงตำแหน่งทุกตัวเลย ประมาณนี้ครับนี่เรียบร้อยแล้ว ครับก็สำหรับบางคนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าบ้านที่ไม่มีระบบสายดินเนี่ยเวลาติดตั้งเบรกเกอร์ RCBO หรือว่าเบรกเกอร์กันดูดเนี่ย เวลาไฟดูดหรือว่าไฟรั่วเนี่ยมันจะตัดการทำงานหรือไม่ก็ตรงนี้ตัดการทำงานนะครับถึงแม้จะไม่มีสายดินก็ตามเพียงแต่ว่าระบบ2อย่างนี้ต่างกันก็คือว่าถ้ามีระบบสายดินเนี่ย เวลาที่เกิดไฟรั่ว ที่อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยถ้ามีระบบสายดินและเบรกเกอร์เป็นเบรกเกอร์กันดูดเนี่ยเบรกเกอร์จะตัดการทำงานก่อนที่เราจะโดนไฟดูดนะครับแต่ถ้าเบรกเกอร์ในบ้านเนี่ยเป็นเบรกเกอร์กันดูดแต่ไม่มีระบบสายดินถ้าเกิดไฟรั่วเนี่ย เราไปสัมผัส เราโดนดูดเบรกเกอร์จึงจะตัดการทำงาน จะต่างกันตรงนี้เท่านั้นเองนะครับก็สำหรับการเปลี่ยนเมนเบรกเกอร์เป็น RCBO หรือว่าเบรกเกอร์กันดูดก็เรียบร้อยดีนะครับตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมทุกคนสำหรับขั้นตอนตรงนี้นะครับหากใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหน สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถามนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ